นี่คือสวิตช์สว่าน เนี่ยลักษณะเขาเป็น สัญลักษณ์นี้นะ ไตแอคก็เนี่ย เห็นไหมฮะ เห็นไหมโอ้โห สุดยอดมากเลยมีสัญลักษณ์ให้ดูด้วย เยี่ยมจริงๆนะมันอยู่ในสว่านนะ นี่นะ จัดการไปครับหมุนน็อตออกมา แล้วใส่ก่อน ผมก็พยายามดูนะมันจะเหมือนกันไหมเนี่ย ลูกค้าซื้อมานะครับผมไม่มีความชำนาญนะเนี่ย ไม่มีความชำนาญเลยผมเนี่ย <laughs> มันสีเห็ดไดอยู่ละไอ้มันคือกันอยู่ดิ มันคือกันไหม นะครับ ก็ใส่เข้าไป แต่มันก็ไม่ตรงกันซะทีเดียวนะมันก็ต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับ เนาะเล็กน้อยแค่นั้นนะครับแต่ก็ ตรงกันซะส่วนมากนะ มันต่างกันแค่จุดนี้ ปกติมันอยู่ด้านล่างขึ้นมาอยู่ด้านบนเนี่ยสวิตช์ตัวนี้ มันก็จะมีปัญหาไอ้ตรงที่มันลงไปเนี่ยขนาดตัวสวิตช์มันเป็นคนละแบบกันนิดหน่อย มันต้องมาตัด ไอ้พวกอย่างเงี้ย ให้มันลงเนี่ยมันจะช้าเพราะตัวนี้แหละทีนี้นะครับในการทำเนี่ยสวิตช์มันเหมือนจะคล้ายกันนะแต่มันไม่ใช่แหละนี่อย่างเงี้ย มันจะติดพวกเนี้ย ซึ่งตัวนี้มันไม่มี เห็นไหม เนี่ยนี่ครับเป็นผลเลยครับเนี่ย นี่ที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะปิดไม่ได้เนี่ย มันปิดไม่ได้ไหม ความหนาของมันเนี่ยนะครับตรงนี้แหละมันจะเจอปัญหาตรงนี้แหละครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันสูงกว่ากันนิดนึงเนี่ย นิดเดียวแต่มัน เนี่ยดู โอ้โห ไอ้ตัวนี้มันต้องเอาออกให้มันพอดีนะเนี่ย ไม่ง่ายนะเพื่อนถ้ามันไม่เหมือนกันซะทีเดียวนี่มันไม่ง่ายนะ เนี่ย มันมีปัญหาเนี่ยเห็นไหม เข้าไปไม่ได้ขนาดเจียแล้วนะครับบางแล้วนะครับแถวนี้นะบางแล้ว เจียออกบางแล้วนี่ปิดได้แค่นี้ฮะถ้าเจียไปอีกทะลุเลยนะครับตรงนี้ โอ้โหต่างกันมันต่างกันนิดนึงอ่ะมันสูงขึ้นมานิดนึงอ่ะ ต่างกัน3 มิลนะเจียออกนะบางเลย ก็ใช้ได้นะครับการต่อสวิตช์มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่ว่าการที่จะทำให้ตัวนี้ลงเข้าไปแล้วมันปิดได้เนี่ยมันเป็นปัญหาเลยนี่เจียต่อไปมันจะทะลุก็เลยได้แค่นี้ เหลืออีกนิดนึงนะครับเสร็จอยู่นะ ใช้งานได้แหละไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเจียออกไปมันจะทะลุออกมา <laughs> สวิตช์มันหนามองนี่ทะลุเลย